สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกับพระอาจารย์เทพเจ้าอาวาสวัดสี่แยกเจริญพรอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ถึงโครงการบวชนาคหมู่เฉลิมพระเกียรติที่จัดขึ้นในช่วงวันที่ 5 ธันวาของทุกปี สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือป้ายข้างหลังและกติกาของการบวชพระวัดนี้นะครับ ถือว่าเป็นกฎเหล็กเลยนะครับถ้าใครคิดว่าบวชพระแล้วสบายเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับว่า บวชพระแล้วไม่สบายอย่างที่คิดยังไงกับพระอาจารย์เทพครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับโครงการบวชนาคหมู่ยังไงครับพระอาจารย์
เจริญพรโยมอาตมา พระครูปฐมสาธุวัฒน์นะหรือว่าที่เรียกทั่วไปคืออาจารย์เทพ เจ้าวาดวัดสี่แยกเจริญพร ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ซึ่งถ้าทั่วไปก็ ที่ภาคพื้นแถวนี้หรือว่าอำเภอกำแพงแสนแล้วก็อำเภอใกล้เคียงก็จะทราบกันดีว่าช่วงระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมของทุกๆปี
ครับ
นะตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมาเนี่ย ทางวัดนะจัดมีโครงการบวชอุปสมบทบวชนักหมู่ ทุกๆปีนะแล้วก็มีบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมนะก็แล้วแต่ว่าช่วงหนึ่งประมาณ 9-12 วันในช่วงจังหวะนะในช่วงของแต่ละปี ซึ่งก็อยู่ประมาณเนี้ย 9-12 วัน
ครับผม
ปีนี้ตรงกับทางวัดจัดงานซึ่งให้ตรงกับเสาร์อาทิตย์เพื่อสะดวกแก่ญาติโยมแล้วก็บุคคลที่มาบวชบางทีพ่อแม่ พี่น้องญาติเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยอยากจะมาบวชพระด้วย
ครับ
ถ้าเราไม่จัดให้ตรงกับเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นการลำบากสำหรับพวกเขาต้องลางานและเดี๋ยวนี้งานก็หายาก ก็เลยทางวัดเนี่ยก็เลยมีมติว่าให้ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะซึ่งวันที่3วันเสาร์ที่3เนี่ย ก็จะเป็นการอาบน้ำนาคเทศสอนนาค
ครับ
ต่างๆเหล่านี้แล้วก็วันที่4ธันวาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ก็จะมี ถวายพระไตร
ครับ
แล้วก็ บวช อุปสมบทบวช อุปสมบทบวชนักหมู่
ครับ
ก็คือเข้าโบสถ์นั่นเอง ซึ่งทางวัดเนี่ยจัดปีนี้เป็นปีที่
13
13 นะ
แต่ละปีมากน้อยเพียงไหนครับพระอาจารย์ครับ
ก็ปีที่เยอะที่สุดคือปี 2554 นะ138
ครับ
รูป
ครับผม
นะก็มาปีนี้ก็ตอนนี้ก็ได้นาคแล้วประมาณ40 รูปนะ
40 รูป
40 รูปนะก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมว่าถ้าหากว่าท่านใดมีความประสงค์อยากจะบวชนะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตหรือว่า ช่วงจังหวะที่รองานหรือว่าช่วงจังหวะที่ว่า ปัญหาประสบชีวิตต่างๆนะแล้วยังไม่ได้ทำงานทำงาน
ครับผม
อะไรก็สามารถ เข้ามาบวชได้เพื่อมาปฏิบัติธรรม แต่ไม่ง่ายนะ มาบวชวัดสี่แยกเจริญพร
บวชได้ง่ายๆแต่ปฏิบัติแต่อยู่ไม่ง่าย
บวชได้ง่ายๆแต่ ไม่ง่ายนั่นก็คือ
ยังไงครับพระอาจารย์
ทางวัดไม่ได้เข้มข้นจนถึงขนาดที่เรียกว่าเข้ามาแล้วจะเอา ให้บรรลุนะแต่ไม่ได้ให้มากินกินนอนนอน บวชแล้วต้องไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ครับ
โดยเฉพาะกฎเหล็กนะซึ่งของทางวัดเนี่ยแต่ในช่วงของ ไม่ว่ากฎเหล็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงปฏิบัติธรรมหรือว่า
พระทั่วไป
ช่วงธรรมดาก็ยังรักษาไว้เป็นกฎเหล็กของทางวัดสี่แยกเจริญพร
ครับผม
ถ้าซึ่งเป็นกฎข้อตั้งไว้เลยว่าคิดจะอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอย่าละเมิดเพราะ ไม่งั้นจะต้องออกจากวัดนี้ ทันทีนั่นก็คือหนึ่ง พระทุกรูปต้องบิณฑบาต พระทุกรูปต้องบิณฑบาต
ครับ
สอง เมื่อ พระทุกรูปต้องไหว้พระสวดมนต์ ต้องไหว้พระสวดมนต์นี่คือกฎที่เรียกว่าตายตัวเลยหนึ่ง เป็นบิณฑบาตสองไหว้พระสวดมนต์สามเมื่ออาหารบิณฑบาตได้มาแล้วเนี่ยต้องเอามานำมารวมฉันรวมที่วัดนี้ไม่แยกต้องเอามาฉันรวมที่ยังศาลานี้ สี่คืออาหารที่บิณฑบาตได้มาแล้วเนี่ยห้ามแจกจ่ายญาติโยมหรือญาติพี่น้องใดๆเด็ดขาดต้องเอามารวมก่อนนั่นก็คือเมื่อเลือกอาหารที่ตัวเองชอบสักสองอย่างสามอย่างปุ๊บเนี่ยที่เหลืออาหารที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยต้องเอามารวมกองไว้ที่เดิมเพื่อที่ให้พระภิกษุต่างๆเนี่ยเพราะว่าแต่ละองค์แต่ละสายเนี่ยอาหารมันไม่เท่ากัน
ครับ
บางองค์ได้อาหารมาเยอะเหลือเฟือเลยบางองค์พอได้กินบางองค์บางทีชาวบ้านนะบางทีทำกับข้าวไม่ทัน
ใส่แต่ข้าว
ใส่แต่ข้าวมาไม่งั้นองค์นั้นก็ไม่มีกับข้าวฉันเพราะฉะนั้นก็จะมาเลือกจากที่ในกองเนี่ยแล้วก็ชอบใจอันไหนก็นำไปเพื่อพอครบพอฉัน
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือจากพระเลือกแล้วก็ถึงจะถึงสามเณรเมื่อสามเณรเลือกไปแล้วเสร็จเรียบร้อยอาหารที่เหลือเหล่านั้นจึงถึงจะถึงอุบาสกอุบาสิกาโดยเฉพาะที่วัดเนี่ยมีอุบาสิกาคือชีพราหมณ์
ครับ
ชีที่มาบวชรักษาศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะได้รับไปเมื่อเลือกจากชีแล้วเนี่ยจะถึงเด็กวัด เพราะว่ามีเด็กวัดสำหรับเด็กล้างห้องน้ำก็ดีดูแลเก็บกวาดก็ดีต่างๆเหล่านี้ถึง รวมทั้งเด็กที่คอยขับรถให้พระหรือว่าต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องได้อาหารเหล่านี้ต่อจากพระ
ครับ
ภิกษุสามเณรต่างๆเหล่านี้
ครับ
แล้วกฎข้อต่อไปคืออาหารที่ได้มาแล้วเนี่ยห้ามพระภิกษุเนี่ยนำอาหารนะกลับไปฉันที่กุฏิ โดยเด็ดขาดยกเว้นนำไป ฝากพระภิกษุอาพาธอนุโลม
ครับผม
แล้วก็อาหารที่ได้มาแล้วเนี่ยห้ามแจกจ่ายก่อนถ้าจนกว่าจะเอามารวมกันได้เหล่านี้เป็นต้น
ครับผม
แล้วกฎข้อที่สำคัญเลยพระภิกษุสามเณรที่อยู่วัดเนี้ย ถ้ายังไม่ได้มนต์ห้ามเล่นโทรศัพท์ ห้ามเล่นเฟซโทรศัพท์โดยเด็ดขาด
ถ้ายังสวดมนต์ไม่ได้
ยังสวดมนต์ไม่ได้
ห้ามใช้โทรศัพท์เล่นเฟซบุ๊กไลน์
โดยเด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เข้ามาบวชกันนะ มนต์ไม่สวด
ครับผม
มนต์ไม่ท่อง ไม่เคยสนใจ
ครับ
พระหุ่งยังหุ่งไม่สุกเลย
ครับ
พรพระก็ยังไม่ได้นะมีโทรศัพท์พอเผลอไม่ได้เผลอก็เล่น พอเล่นแล้วก็ไม่ท่องเมื่อไม่ท่องปุ๊บเดี๋ยวเวลาที่เราให้ไหว้พระสวดมนต์ก็คือเข้ามาก็ไม่ได้อะไรออกไป
ครับ พระวัดนี้ต้องสวดมนต์ให้ศีลให้พรได้
ไม่ได้สวดอะไร ต้องได้ถ้าไม่ได้งั้นก็ห้ามเล่น
ครับผม ครับผม
จนกว่าคุณจะได้
ครับผม
เมื่อได้ปุ๊บเดี๋ยวก็จะอนุญาตให้ได้ใช้เป็นบางครั้งบางคราว
ครับ
เราต่อให้เราเก็บโทรศัพท์ปุ๊บเดี๋ยวก็ออนพ่อยมพ่อยมแม่ปุ๊บก็แอบเอามาให้
ครับ
นะซึ่งถ้าจำได้ก็นิมนต์เลย
นิมนต์ไปอยู่วัดอื่น
นิมนต์สึกเลย
ห้ามมีตู้เย็นทีวีในห้อง
ห้ามมีตู้เย็นทีวีโทรทัศน์ใดๆในห้อง
ครับ
เพราะว่าถ้าจะมีคือ โดยรวมแล้วที่วัดเนี่ยจะตั้งกองกลางไว้เลย
ครับ
อาจจะไม่ปิดกั้นข่าวสาร
ครับ
จนถึงขนาดว่าไม่ให้มีเลย
ครับ
ให้มีอย่าง ทีวีเนี่ยอาจจะอยู่ตรงกลางกองกลางดูได้ต้องมาดูที่รวมกันเคยจะดูข่าวสารบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับผม
ให้อนุญาตให้ได้บ้าง
ครับ
พอคนละครึ่งทางแต่
ครับ
ตู้เย็น หรือว่าการน้ำร้อนเรืออะไรต่ออะไร
ครับ
ต้องใช้จากกองกลางมารวมอยู่ที่กองกลาง
ครับไม่งั้นใช้กันสเปะสปะ
ถ้า ใช้กันสเปซสปะวัดต้องจ่ายค่าไฟ
ตอนนี้ค่าไฟเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
เดือนหนึ่งจาก 20,000 กว่าตอนนี้ได้ช่างไฟมาช่วยก็ เช็คระบบไฟแล้วก็เหลือเดือนหนึ่งเกือบ 20,000 ซึ่งเดือนหนึ่งเกือบ 20,000
เป็นเรื่องหนักนะครับค่าใช้จ่ายที่หนักถ้าเราปล่อยสเปะสปะ
เรื่องหนัก จะกี่บาทก็ช่างแต่ว่าพระเราต้องอยู่สมควรที่จะสมณสารูปเพราะฉะนั้นตู้เย็นเนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยแต่ละจุด
ครับ ครับผม
ศาลาร่างเนี้ยมีจุดหนึ่งเนี่ยมีตู้เย็นรวม
ครับ
สามารถเอามารวมด้วยแล้วก็ใช้กันแช่ของฉันของครบของฉันได้อะไรได้
ครับ
ในสมณสารูปเนี่ย
ครับ
อนุญาตแต่ว่าให้เป็นจุดไม่ใช่ว่าห้องหนึ่งมีกันคนละทุกห้องทุกห้องปุ๊บเนี่ย
มี ตู้
ค่าไฟญาติโยมก็ให้มาปัจจัยญาติโยมก็ให้มาไม่ได้มาให้พระสนับสนุนในพระเนี่ยอยู่สะดวกสบายจนถึงขนาด
ครับ
ขนาดนั้น
ครับ
ถ้าคิดจะอยากจะสะดวกสบายมีพร้อมทุกอย่างนั้นคุณอยู่บ้านได้เลยไม่ต้องมาบวช นี่คือ
รับผิดชอบหน้าที่ที่ได้รับหมายอย่าให้การปกครองคือต้องทำงานอะไรครับพระอาจารย์
ใครมีหน้าที่รับผิดชอบ ที่เจ้าวาดรับมอบหมายไปอย่างเช่นคนนี้ดูแลที่ศาลาต
ครั้บ
องเก็บกวาดคนนี้ไปคอยดูแลเรื่องห้องน้ำ
ครับ
ต้องไปดูแลเก็บกวาดใครมีดูแลเรื่องชายคลอง ที่บ่อเต่าก็ดีหรือว่าที่แพป่าก็ต้องรับผิดชอบใครดูแลที่
มีอาณาบริเวณให้จัดให้ดูแล
มีดูแลต
ใค้รรดน้ำต้นไม้ต้องรด
องดูแล ต้องลด ใครนี่ ดูแลต้นพญานาคต้นคอยที่เป็นพญานาค
ครับ
แล้วก็เป็นพุ่ม ต้นคอยเป็นพุ่มหรือว่าต้น สายดับต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องรับผิดชอบใครดูแลเก็บขยะ หน้าที่ขับรถเก็บขยะ
พระต้องเก็บขยะ
ต้องเก็บขยะตามจุดที่เราตั้งถังขยะไว้เก็บแล้วเอาไปกองไว้เพราะว่า อาทิตย์หนึ่งอบต.จะส่งรถเก็บขยะมาขนไปทิ้งให้ทิ้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นความสะอาดภายในวัดที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากพระโยมนิดหน่อย
ก็โยมก็พระด้วย โดยแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบ
ครับ
ส่วนนี้ทุกคนนี้ตรงนี้ต้องรับผิดชอบส่วนนี้ทุกคนตรงนี้ต้องรับผิดชอบ
ครับ
เพราะฉะนั้น ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
มีหน้าที่แบ่งให้รับผิดชอบ
ครับ
ถ้าใครไม่รับผิดชอบหรือว่าทำไม่ได้ นิมนต์เสื้อผ้ามา
นิมนต์สึกเลย
นิมนต์อยู่ไปก็ลกวัด
ครับผม
ทำไม่ได้
อาจารย์ครับทำไมต้องออกกฎเหล็กอย่างนี้ครับ
นะเพราะฉะนั้น ให้ทุกคนมีหน้าที่
ครับ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นฆราวาสทุกคนเกิดมาทุกคนมีหน้าที่เพื่อสอนให้เขาเนี่ยรับผิดชอบหน้าที่
ครับ ครับ
รับผิดชอบต่ออนาคตชีวิตเขาเองบวชเป็นพระก็ต้องมีหน้าที่ไหว้พระสวดมนต์
ครับ ครับ
ปฏิบัติเก็บกวาดลานวัดวิหารจันทร์เจดีย์ต่างๆช่วยเหลืองานวัด
ครับ
ถ้าเขาราสิกขาราเพศไปเป็นคฤหัสถ์เนี่ยเขาก็จะได้รับผิดชอบชีวิตเขาได้
จะติดนิสัยของความเป็นพระไป
รู้จักทำงาน ถูกนั่นแหละแล้วเขาก็จะได้รับไปว่า ชีวิตไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาสทุกคนเกิดมาทุกคนต้องรับผิดชอบทุกคนมีหน้าที่
ครับ
ที่จะต้องรับผิดชอบไม่ใช่คุณเกิดมาแล้วสะดวกสบายไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ใช่
ครับ
นั่นคือคนพิการ
ใครบอกว่าบวชพระแล้วสบายสบายลองมาบวชดู
ลองมาบวชที่วัดสี่แยกเจริญพรดูแต่อยากให้มานะเพราะหลายๆคนที่มาแล้วไปจากวัดสี่แยกเจริญพรทุกคนจะ
ครับ
ซึมซับไปว่า ตอนที่เราบวชเป็นพระเนี่ยใครว่าสบายแต่เขาได้ซึมซับอยู่อย่างหนึ่งนะเขาเกิดมาแล้วทุกคนเกิดมาทุกคนต้องมีหน้าที่
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาสทุกคนมีหน้าที่
ครับ
พระก็มีหน้าที่ทางพระฆราวาสก็มีทางหน้าที่ทางฆราวาสที่จะต้องทำมาหากินเก็บหอมรอมริบ
ครับ
สร้างอนาคตสร้างชีวิตสร้างครอบครัว
ครับ
ทุกคนต้องมีหน้าที่ในการทำงาน
พระอาจารย์ครับอย่างกับพระที่วัดเนี่ยต้องขับรถขนของนิดๆหน่อยๆภายในวัดเนี่ย ตอนแรกๆเขาทำได้หรือเขาต้องทำเขารู้เรื่องทำ
ได้ ต้องทำเพราะว่าจะมีพระเก่าในส่วนนี้เราอนุญาตให้
ครับ
ห้ามออกนอกวัดเขาอนุโลมอยู่อย่างขับรถต่างๆเนี่ยรถกระบะก็ดีรถอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าวัดมีเอง
ครับ ครับ
เราไม่ได้มีฆราวาสเข้ามาคอยเก็บให้เราต้องทำเองเพราะฉะนั้นในวัดเนี่ยบางอย่างที่มันไม่ไหว เขาเรียกอะไรรถเข็นสลี่ต่างๆเหล่านี้มันก็ชักจะไม่ไหวเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะมีญาติโยมมาขยะก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ใช้รถกระบะนะยกขึ้นรถกระบะไปแล้วก็ไปวางไปเก็บไปที่
ครับ ครับ
แล้วก็พระเรามีหน้าที่เพราะว่าแต่ละกองบุญต่างๆที่ ญาติโยมมาก็ฉลองสถา
ครับ
ดูแลกองบุญต่างๆก็จะต้องใช้กำลังพระเป็นเกณฑ์
อาจารย์ครับมีพระที่ทนไม่ไหวไปอยู่วัดอื่นไหม
มี
มี
แล้วก็นี่ศึกก็มี
มีศึกก็มี
นี่ศึกก็มี รับไม่ได้
พระอาจารย์เทพโหดนะครับ
ก็ไม่ถึงขนาดโทษนะ
ครับ
เราอยากจะสอนเขาออกไป ใครผ่านวัดสี่แยกเจริญพรไปได้เขาจะได้ซึมซับ ชีวิตนี้นะเขาจะได้เรียนรู้ว่า ทุกคนเกิดมาแล้วทุกคนต้องมีหน้าที่รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง
ครับ
เป็นพระก็ต้องมีรับผิดชอบนอกจากไหว้พระสวดมนต์แล้วไม่ใช่ว่าไหว้พระสวดมนต์แล้วไปนอนหรือว่าแค่ปฏิบัติธรรม
ครับ
เขาต้องมีหน้าที่เก็บกวาดวิหารลานเจดีย์ กิจวัตร10 อย่างของพระพุทธเจ้าทรงวางไว้ให้แล้วนะนอกเหนือจากว่าเมื่ออดีตจากปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันนี้นะของงานวัดต่างๆเนี่ยที่มีอยู่ต้องช่วยกัน เพราะเขาซึมซับจากตรงนี้ไปได้เนี่ยเวลาที่เขาออกศึกษาลาเพศออกไปเป็นฆราวาสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะได้รู้ว่า ขนาดเป็นพระยังต้องทำงานเลยนี่เราเป็นฆราวาสเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเราเองละรับผิดชอบตัวครอบครัวเราละอนาคตของลูกเมียต่างๆที่ยังมีอยู่เนี่ยน่าจะดูแลพ่อแม่
ครับ
ต่างๆนี่คือหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบ
ครับ
การขวนขวายการรับผิดชอบการหาการทำงานต่างๆเขาก็จะ มีความคิดและก็วิวัฒนาการทำให้เขาสู้ชีวิตได้ นี่คือจุดหนึ่งที่เรา
เป็นที่รู้กันถ้าใครมาพระรูปไหนมาจำวัดที่วัดศรีแยกเจริญพรต้องทำงาน
ต้องทำงาน ใครไม่ได้ทำงานหรือทำไม่ไหวเนี่ยยกเว้นพระอาพาธไม่ใช่ว่าพระอาพาธก็ให้ทำนะ
ครับ
เราไม่ได้เน้นจนถึงขนาดว่าทุกคนจะต้องทำงานหนัก
ครับ
ใครไหวแค่ไหนทำแค่นั้น
ครับ
แต่ต้องรับผิดชอบหน้าที่
ครับ
ไม่ใช่ว่าพระผู้เฒ่าเราใช้จนตายก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
พระผู้เฒ่าที่เขาไม่ไหวจริงๆเราก็อนุโลม
ครับ ครับ
คุณไหวแค่ไหน คุณได้แค่ไหนให้ทำแค่นั้น
ครับ
แต่ต้องทำที่คุณไหวไง
ครับ
ที่เราเห็นพิจารณาว่าคุณไหวแค่ไหนคุณทำแค่นั้น
ครับ
พระหนุ่มๆก็อาจจะเรี่ยวแรงดีอะไรดีก็
ทำงานหนักหน่อยยกของ
รับผิดชอบ จะยกของหน่อยอะไรหน่อย
ครับ
ช่วยงานวัดหน่อยเราเพราะว่าเรายังหนุ่มยังแน่นยังแข็งแรงดูยังแข็งแรงดีอยู่อานิสงส์ได้เยอะกว่าคนอื่นเขา
อาจารย์ พระอาจารย์ครับลานวัดขยะขยะที่เราเห็นโล่งๆสะอาดสะอาดนี้ฝีมือพระ
ตู้ฝีมือพระเป็นหลักเลย แล้วก็มีฆราวาสช่วยบ้างคือที่วัดเนี่ย ค่อนข้างจะ ต้องสะอาดเพราะว่าอาตมาเนี่ย จะเน้นมากเลย
ครับ
สาเหตุ วัดต้องเป็นที่สะอาดสะอ้าน
ครับ
เป็นที่มองดูแล้วมันสะอาดสะอ้านน่าร่มรื่นน่าอยู่
ครับ
ต่างๆเหล่านี้ถ้าวัดสกปรกโอ้โหวันนี้สกปรกไม่น่าเข้าเลยและศรัทธาที่ไหนนะเขาอยากจะเข้าวัดเขาอยากจะมาทำบุญด้วย
ครับ
อยากจะมาศึกษาธรรมะด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นวัดเนี่ยต้องสะอาดยิ่งวัดอาตมาเนี่ยอยู่ติดถนนด้วยนะหน้าวัดยมดูได้เลยเพราะว่าต้องตรวจทุกอาทิตย์
ครับ
เก็บขยะเก็บถุงพลาสติกใครทำถุงพลาสติกปลิวมาบนรถหน้าวัดก็ต้องไปไล่เก็บให้เกลี้ยง
ต้องไปไล่เก็บ
ต้องไล่เก็บให้เกลี้ยง
แล้วนะครับพระต้องล้างห้องน้ำไหม
เราไม่เกี่ยว ล้างดิ พระต้องล้างห้องน้ำดิ บอกให้บอกความลับให้
ครับ
บวชมาเนี่ยตั้งแต่บวชมาเนี่ย เป็นพระล้างห้องน้ำอยู่10 กว่าปี
ครับ
จนได้เป็นเจ้าวาดเลย จริง บวชอยู่วัดไร่แตงทองเป็นพระล้างห้องน้ำ
หน้าที่พระอาจารย์
10 กว่าพรรษาคือหน้าที่เนี่ยไปบิณฑบาตกลับมาปุ๊บวางปิ่นโตวางของวางบาตรวางอะไรต่ออะไรจัดสำรับกับข้าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะต้องไปล้างห้องน้ำก่อน 3-4 จุด
ครับ
ล้างเสร็จแล้วถึงจะฉันข้าวเช้าได้ ทำแบบนี้มา10 กว่าปีล้างห้องน้ำมา10 กว่าปีล้างเสร็จจนได้เป็นเจ้าวาดเลย
ครับ
อันนี้ส่ง
นี่นะครับ
มาเป็นเจ้าวาดเลย
ได้ล้างห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำ
พระอาจารย์ครับมีคนบอกว่าล้างห้องน้ำเป็นงานต่ำเป็นงานที่สกปรกอาจารย์พระอาจารย์มองว่าไงครับ
ถูกต้องครับ สิ่งที่ห้องน้ำเป็นสิ่งที่สกปรกและเป็นสิ่งที่ทำได้ยากแต่อย่าลืมนะสิ่งที่ทำได้ยากคือมีอานิสงส์มากที่สุด
ครับ
ที่ห้องน้ำเป็นที่ปลดทุกข์ เราไปทำความสะอาดที่ปลดทุกข์ให้เขาปลดทุกข์ได้เราก็จะได้ปลดทุกข์ปลดโศก
ครับ
ปลดโรคปลดภัยให้กับเราเอง
ครับ
แม้แต่สายทั่วไปนะพระเราเนี่ยจะมองเน้นเลยว่าใครมีโรคภัยไข้เจ็บให้ไปล้างห้องน้ำเพราะว่าถือเคล็ดว่าล้างทุกข์ล้างโศกล้างโรคล้างภัยออกจากตัวเองเพราะเป็นที่ที่มีอานิสงส์
ครับ
เยอะที่สุด
ครับ
ที่ที่ทำยากที่สุดที่น่ารังเกียจที่สุดก็คือห้องน้ำ
ครับ
แต่ที่ที่มีอานิสงส์มากที่สุดแล้วก็ทำได้ยากที่สุดก็คือห้องน้ำนี่ก็แหละ
พระอาจารย์ครับพรรษาที่ผ่านมามีพระเท่าไหร่ครับ
พรรษาที่ผ่านมามีพระแค่12 รูป
12 รูป แล้วออกพรรษาเหลือกี่รูปครับ
โลเดียว เหลือ10 รูป
เหลือ10 รูป
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นพระอายุได้กี่ปีครับพระอาจารย์
พระที่ตอนนี้ที่อยู่เนี่ย80% คือพระเก่า
80% เป็นพระเก่า
ที่ ใช่ที่ทนรับก
กฎกติกากฎเหล็กเลย
ฎเหล็ก ของทางวัดได้
ครับผม
พระใหม่ๆส่วนมากจะอยู่ไม่ได้
ครับ
เพราะรับกฎเหล็กของทางวัดไม่ได้ส่วนมากจะอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ ที่นี่ตื่นพระตื่นนอนกี่โมงครับพระอาจารย์
พ ตี 4ให้อนัสัญญาณตี 4:30ต้องไหว้พระสวดมนต์
ตีละครั้ง สวดมนต์ไหว้พระตี 4
ถูกต้องตี 4 ให้อนัสัญญาณ
พอบิณฑบาตฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องทำงาน
ก็พอช่วงออกพรรษาแล้วก็จะอนุโลมนิดหนึ่ง
ครับ
นั่นก็คือที่วัดเนี่ยเราจะเข้มจนถึงขนาดแบบทั่วๆไปไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะว่าพระเราเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยต้องทำงานช่วยงานวัดต่างๆจิปาถะในงานก่อสร้างงานที่ เก็บของโน่นเก็บของนี่ทำความสะอาดเก็บจิปาถะและในงาน ไหนจะเรียนเล่าเรียนไหนจะต้องงานบ้านโยมบ้างอะไรบ้างไปกินนิมนต์บ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นที่นี่จะตี 4:30จึงให้อนัสัญญาณ
ครับ
ตี 5พร้อม ตี 4:50จะต้องพร้อมไหว้พระสวดมนต์ประมาณตี 5:50 แล้วก็หยุด
ครับ
แล้วก็ไปเตรียมตัวไปบิณฑบาตกัน
ครับ
เย็น 5:30 ให้นัสัญญาณ
สวดมนต์อีก
6 โมงต้องพร้อมกัน
สวดมนต์อีก
แล้วก็เลิก1 ทุ่ม
ครับ
ที่วัดไม่ถึงขนาดเข้มแต่ไม่อ่อนคือแค่ไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็น
ครับ
นั่นคือกิจวัตรที่ตายตัว แล้วก็บิณฑบาต
พระอาจารย์ครับ ถ้า เราจ้างคารวะทั้งหมดในวัดเจ๊ง
ปีหนึ่งก็เดือนเดือนหนึ่งก็หลายตังค์นะทั้งข้างบนด้วยฆราวาสขับรถด้วย
ครับ
ทั้งฆราวาสล้างห้องน้ำด้วยคอยเก็บกวาดด้วยแล้วไหนจะบ่อเต่าบ่อปลา ไหนจะควายไหนจะเป็ดห่านจิปาถะ
ครับ
โอ้เยอะเดือนเดือนหนึ่งแค่นั้นก็เยอะแล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกำลังพระช่วยเนี่ย เยอะเยอะเยอะ
ครับ
เยอะมากเลยแล้วยิ่งสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยแล้วพระเราต้องช่วยกัน
ต้องประหยัดต้องทำเอง
ก็ ต้องพยายามเอง
นี่นะครับ
เพราะโดยรวมแล้วทั่วไปแล้วพระเราก็พยายามทำเองไอ้ที่ไม่ไหวจริงๆมีคนเข้ามาช่วยก็เราก็ต้องเอา
ครับ เดี๋ยวนี้คนมาช่วยงานวัดเยอะไหมครับอาจารย์
ไม่เยอะส่วนมากก็ต้องมี ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะเราต้องเข้าใจกับโลกยุคใหม่ว่าไม่มีหรอกที่ว่าเขาจะมาทำให้เราฟรีแล้วระยะยาวๆเพราะทุกคนต้องกินต้องใช้ เพราะฉะนั้นคนที่มาที่วัดเนี่ย
ครับ
ก็เราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องมีให้รายได้ส่วนหนึ่งแบ่งให้เขาบ้าง
บางทีเราก็ต้องจ้างเขาบ้าง
ถูกต้อง
เพราะ
อาจจะ อย่างข้างบนเนี่ยที่มีกองบุญน่ะ
ครับ ครับ
ใช่ ค่าแรงขั้นต่ำวันละ 300แต่เด็กๆเนี่ยมาตั้งแต่7
ครับ
โมงเช้าเลิก6 โมงเย็นเนี่ย
ครับ
อาจจะมีบางวันหนักบ้างเบาบ้างอะไรบ้าง ให้เขาวันละ 100คือเขาทำบุญไป200เขาเอาแค่100เดียว
ครับ ครับ
ค่าแรง
ครับ
นะซึ่งก็เหมือนกับว่า ส่วนหนึ่งเขาช่วยวัดส่วนหนึ่งเราต้องทำให้เขาพอมีรายได้บ้าง
ไม่งั้น
ไม่ใช่ว่าให้เขาทำอยู่ทุกวัน แล้วลูกเมียเขาจะเอาเงินที่ไหนกินลูกพวกเขาจะเอาที่ไหนกินลูกหลานเขาจะเอาเงินที่ไหนกิน
ครับ ครับ
แล้วเขาตัวเขาเองอยู่บ้านแล้วจะเอาที่ไหนกิน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องมีบาง เป็นธรรมดา
พระอาจารย์มีคนงานในวัดเท่าไหร่
ตอนนี้เฉพาะกลุ่มที่อยู่ในวัดจริงๆที่ช่วยงานวัดจริงๆก็ตอนนี้ เฉพาะคนงานอย่างเดียวก็
8 คน อันนี้ต้อง
8 ตอนนี้ 8ถูกไม่เกี่ยวกับช่างนะ
มีค่าใช้จ่ายให้เขา ครับ
ช่างก่อสร้างต่างๆนี้อีกเกือบ30
ครับ
รายจ่ายก็เฉพาะรายจ่ายที่ค่าน้ำมันรถ คนขับแล้วก็พนักงานจิปาถะอะไรต่างๆในคณะก็ฝ่ายด้วยอ่ะใช้เดือนละ100,000ไม่เกี่ยวกับการก่อสร้าง
100,000
100,000ใช้ต้องเดือนหนึ่งเป็น100,000 บาท
ครับ
นั่นคือรายจ่ายของวัด เราต้องยอมรับนะว่า100,000 บาทเนี่ยเราต้องยอมจ่าย เพื่อการเดินงานของวัดไปให้ได้
ครับ
หนึ่งทั้งกองบุญต่างๆแล้วก็การเก็บกวาดการดูแลความสะอาด แล้วก็งานของคณะสงฆ์งานของ ไปกิจนิมนต์ต่างๆของญาติโยมแล้วก็งานก่อสร้างงานบูรณาการ ซ่อมตรงโน้นทำตรงนี้ตรงอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อให้งานมันเดินไปได้ถือว่า เราจ่ายส่วนน้อยละ
ครับ
100,000นี่เราถือว่าเดือนหนึ่งเราจ่ายส่วนน้อยละแต่งานมันเดินไปได้มากกว่านั้นถ้าเราต้องจ้างจากข้างนอกเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
มันหมดมากกว่านั้นเยอะ
หมดเยอะ
เราต้องให้
วัดอยู่ไม่ได้เลยอย่างนั้น
เยอะนะ อยู่ไม่ได้
ครับ
นี่ไม่เกี่ยวกับก่อสร้างนะ
ครับ
ถ้าก่อสร้างก็ ช่างด้วยการก่อสร้างด้วยอะไรด้วย1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย อาตมาเฉลี่ยแล้วใช้เดือนละล้านกว่าบาท กับการก่อสร้าง
จากการก่อสร้าง
จากการก่อสร้าง
ครับผม
เพื่อให้ก้าวไปถึงจุดที่เราต้องการที่จะก่อนค่อยหยุดในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
บางอย่างมันคาอยู่ถ้าเราไม่ทำให้เสร็จ
มันเสียหายมากกว่าเดิม
มันเสียหายมากกว่านั้น เราต้องยอมก้าวเข้าไปหาจุดหนึ่งเพื่อให้ได้ของนั้นดูแลไม่เสียหายวันข้างหน้าเวลาที่เราเศรษฐกิจดีๆแล้วเรามีกำลังศรัทธาแล้วมีปัจจัยเข้ามาเนี่ยเราสามารถสั่งงานต่อกองงานใหม่ได้เลย
ครับผม
ไม่ใช่มาปุ๊บแล้วปวดหัวเลยของเก่าเสียหายหมดแล้ว
นี่นะครับ
เจริญพรโยม
พระอาจารย์ครับทุกวันนี้ยังโพสต์เฟซอยู่ไหมครับ
ก็ใช้ธรรมะในการใช้เฟซอยู่วัดสี่แยกเจริญพร
ครับผม
เพื่อ สื่องานของทางวัดก็ดี ธรรมะต่างๆออกไปก็ดีต่างๆเหล่านี้ก็จะมีธรรมะบ้างแล้วก็เป็นงานวัดบ้างอะไรบ้างเหล่านี้ต่างๆ
ครับ ครับผม ได้ผลให้คนมาเยี่ยมชมวัดหรือมาทำบุญเยอะไหมครับ
ก็ ส่วนมากเราจะเน้นธรรมะแล้วก็งานบุญต่างๆก็ได้ผลนะ
ครับผม ครับผม
คนก็เลยจะรู้จักนะแม้ว่าบางคนก็มาเที่ยวเฉยๆก็ยังดี
ครับ
เพราะเขาทำให้เขารู้จักว่าวัดสี่แยกเจริญพรเขามาดูเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็งานก่อสร้างต่างๆซึ่งบางคนก็ ยังไม่สะดวกในการทำบุญแต่พอมาวันหนึ่งเขาสะดวกปุ๊บเขาก็มาพร้อมกับมาเที่ยววัดแล้วก็ร่วมทำบุญช่วยสร้างสิ่งต่างๆที่โน่นบ้างที่นี่บ้างอะไรบ้างเหล่านี้เป็นต้นก็ทำให้
ครับ
เป็นเรื่องที่ดี
ครับผมกราบนมัสการครับ
เจริญพรโยม